ณโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง แผนกจิตเวชรักษาโรคประสาท ขอโทษนะคะ ถ้าหากว่าฉันได้ยินไม่ผิดแล้วก็ ไม่ว่าคุณจะมองอะไร สิ่งที่คุณเห็น สิ่งมีชีวิตทั้งหมด มันจะดูเหมือนกับหมูไปหมดเลยอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วครับ นี่คุณไม่ได้ล้อเล่นอยู่ใช่ไหมคะ ในสายตาของคุณ ฉันเองก็เป็นหมูตัวหนึ่งเหมือนกันเหรอคะ ครับ ผมเห็นแบบนั้น ว้าว เพิ่งจะเคยพบเจออาการแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย ทั้งๆที่อยู่ในช่วงวัยหนุ่มสาว หน้าตาก็หล่อเหลาเอาการเลยด้วย เอาล่ะเอาล่ะ หมอได้ฟังอาการของคุณแล้ว ยังไงหมอก็ขอตรวจดูระบบสั่งการของคุณก่อนก็แล้วกันนะ ว่าสมองและสายตาของคุณยังทำงานอยู่ปกติหรือเปล่า ดูซะสิ ตั้งใจดูเลยนะ ตอนนี้คุณเห็นอะไรบ้าง แม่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 ฉันไม่เชื่อหรอกย่า คนสวยอย่างฉันน่ะต่อให้ไปอยู่ในสายตาของคนบ้า มันก็ไม่มีทางเป็นหมูไปได้หรอก นี่มันบักแตงโม นี่มันบักส้มโอชัดๆ ครับ เต็มสองตาเลย ผมเห็นมันชัดมากๆ มันคือหมูสองตัว ฮะ อะไรนะ นี่นายเป็นเอามากจริงๆด้วย ถึงขนาดเปิดบักแตงโมให้เขาดูเต็มสองตาขนาดนี้แล้ว นี่เขายังมองเป็นหัวหมูอีกงั้นเหรอ เอาละเอาละ หลังจากที่หมอได้ตรวจสอบดูแล้ว หมอคิดว่ากระดูกสันหลังของคุณน่าจะมีปัญหาใหญ่แล้วนะ กระดูกส่วนตรงนี้มันไม่เหมือนกับคนปกติ มันผิดรูปอย่างรุนแรง หรือถึงขั้นเรียกได้ว่าพิการเลยก็เป็นได้ มันไปกดทับเส้นประสาทสมองและเส้นประสาทตา บางทีนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณมองสิ่งมีชีวิตต่างๆกลายเป็นหมูไปหมด ถ้าอย่างนั้น ฮ่า วิธีเดียวก็คือการผ่าตัดเพื่อจัดกระดูกสันหลัง แต่โอกาสสำเร็จมันต่ำมาก ถ้าล้มเหลวอาจจะทำให้เป็นอัมพาตได้ตั้งแต่คอลงไป อ๋อ ครับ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  คุณหมอพูดจบหรือยังล่ะครับ เอ๊ะ ถ้าว่าคุณหมอพูดจบแล้ว คืนกระดูกสันหลังนี้ให้ผมได้หรือยังล่ะครับ เอ้า นี่เขาคิดว่าโมเดลนี่มันเป็นกระดูกสันหลังของตัวเองจริงๆงั้นเหรอ โธ่เอ้ย เป็นหนุ่มหล่อซะเปล่า เสียดายของจริงๆ หลังจากนั้นสถานีรถประจำทาง ใบรับรองผู้ป่วยโรคประสาทขั้นรุนแรง ผมมีชื่อว่าเย่ชวน ตั้งแต่ผมจำความได้ ผมก็มองเห็นทุกอย่างเป็นหมูไปหมด บางทีมันอาจจะเกี่ยวข้องกับการที่พ่อแม่ของผมเป็นคนฆ่าหมูก็ได้ ความจริงมันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อชีวิตของผมมากหรอกนะ ยกเว้นเรื่องเดียว เรื่องหาคู่ครอง โถ่เอ้ย วันนี้เป็นวันปลุกพลังเพื่อเลือกอาชีพ ตอนแรกก็คิดว่าอยากจะรักษาโรคนี้ให้ได้ก่อนเป็นอาชีพดีกว่า แต่ดูท่าว่าคงจะไม่ทันแล้วสินะเนี่ย สถานที่จัดพิธีปลุกพลัง สถาบันชิงเฉิง ไม่รู้ว่าโรคของเราในตอนนี้มันจะส่งผลต่อการปลุกพลังเลือกอาชีพได้หรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นคงแย่แน่ๆ พี่เย่ชวน พี่มาสักทีนะ ถ้าพี่ไม่มาแล้วก็ ฉันจะตีพี่ให้ตายเลย ว้าว นี่เธอ พี่เย่ชวน ทำไมพี่ถึงไม่ตอบเลยล่ะ พี่ได้ยินไหมเนี่ย ผู้หญิงหัวหมูมาใกล้ฉันขนาดนี้ จะให้ฉันตอบว่ายังไงกัน ดูนั่นสิสุยหลิงซวน เธอมาติดหนึบกับพี่เย่ชวนของเธออีกแล้ว แม่แม่ พวกเธอจะมาสวีทหวานแหววให้คนอื่นอิจฉาทุกวันทำไมกันล่ะเนี่ย ไม่แปลกหรอกนะก็พวกเขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนี่นาเผลอๆหลังจากเปลี่ยนอาชีพเสร็จ บางทีพวกเขาอาจจะแต่งงานและมีลูกกันเลยก็ได้มั้ง เอ๊ะ นี่พวกเธอ ทำไมพวกเธอถึงได้พูดจาเลวไหลแบบนี้กันล่ะ พี่เย่ชวน พวกเราอย่าไปสนใจคำพูดของพวกนั้นเลยนะ <laughs> ไอ้ยา หมูตัวเมียมาเกาะแขนแบบนี้ ขนลุกหมดแล้วโว้ย เอาล่ะ จัดแถวตามลำดับเลขที่นักเรียน พิธีปลุกพลังกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ถึงเวลาที่พวกเธอทุกคนจะได้แสดงผลของการเรียนรู้ที่สถาบันแห่งนี้ การปลุกพลังจะขึ้นอยู่กับ3สถานะหลัก ก็คือพละกำลัง ความว่องไว และพลังจิต ยิ่งค่าสถานะทั้ง3มิติสูงเท่าไหร่ โอกาสจะปลุกพลังได้อาชีพระดับสูงก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น อีกสักครู่ ตอนที่ทุกคนทำการปลุกพลัง ขอให้ตั้งสมาธิและใช้พลังทั้งหมดออกมา อาชีพที่ปลุกได้จะส่งผลต่อชีวิตของพวกเธอไปทั่วทั้งชีวิต ถ้าหากสามารถปลุกพลังได้อาชีพสายต่อสู้ระดับสูง มันก็เหมือนกับว่าเป็นการพลิกชะตาลิขิต จะได้รับการยกย่องจากผู้คนนับหมื่นนับแสน และยังนำมาซึ่งเกียรติยศอันไร้สิ้นสุดให้กับสถาบันชิงเฉิงของพวกเราอีกด้วย เอาล่ะ เริ่มทดสอบได้ วางมือของตัวเองบนแท่นศิลานั่นซะ อาชีพสายทักษะดำเนินชีวิต ช่างปูกระเบื้องระดับสูง โห ช่างปูกระเบื้องงั้นเหรอ อาชีพสายดำเนินชีวิต ขับวินหน้าปากซอย
เหยียดเป็ด อาชีพตั้งเยอะ แต่ขับวินเนี่ยนะ
อาชีพสายดำเนินชีวิตระดับสูง คนหากบ
ว้ายคนหากบบ้าเอ้ยบ้าเอ้ยคนหาปลาก็ยังดี บ้านฉันอยู่ริมเลเว้ยหากบจากไหน
อามิตาพุทธอามุตตาพิษโอมมะลึกกึกกัก ขอร้องเธอ ขอร้องเธอ อาชีพสายต่อสู้ระดับหายาก ดาบไร้เงา เอ๊ะ ระดับหายาก โอ้โห ระดับหายาก แสบตา แสบตาเกินไปแล้ว ฮ่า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 นักเรียนนักเรียน นายมีชื่อว่าอะไรล่ะ ผมมีชื่อว่าหลิวจิงหลงครับ ท่านอาจารย์ใหญ่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แค่ชื่อก็เป็นชื่อที่ดีมากแล้ว นายไปพักผ่อนก่อนเถอะนะ เดี๋ยวฉันจะไปที่บ้านของนาย เพื่อพูดคุยเรื่องการวางแผนชีวิตกับพ่อแม่ของนายด้วยตัวเอง ทราบแล้วครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ท่านอาจารย์ใหญ่ พี่หลงสุดยอดเลยครับ ช่วยเลยพี่หลง พี่หลงสุดยอดไปเลย คนต่อไป เย่ชวน ขึ้นมาได้
พี่เยชวน สู้ๆนะคะ ฉันเป็นกำลังใจให้นะคะ
ตามข้อมูลได้เขียนไว้ว่า ไอ้เจ้าหนูนี่เป็นคนที่มีสติปัญญามีปัญหาอยู่หน่อยๆ แต่ไม่น่าเชื่อเลยสักนิด ว่าค่าสถานะสามมิติของเขาจะสูงมาก คนธรรมดาทั่วไปจะมีค่าสามมิติอยู่ที่ประมาณ3แต่เขากลับไม่ถึง10นับเป็น3เท่าของคนทั่วไปเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าการทดสอบพลังนี่มันจะเกิดปาฏิหาริย์อะไรขึ้นกับเขาหรือเปล่านะ อ๋อแสงสีม่วงนี่ มัน มันคืออาชีพระดับเทพ อาชีพระดับเทพ เอ๊ะ อาชีพระดับเทพงั้นเหรอ อาชีพสายทักษะดำเนินชีวิตระดับเทพ อาชีพคนฆ่าหมู อ๋อ คนฆ่าหมูงั้นเหรอ
เมื่อกี้มีคนหากบ นี่มันคนฆ่าหมู ระบบมันรวนหรือเปล่านี่ <laughs> อาชีพปัญญาอ่อนจริงๆ
อย่าไปล้อเขาสิ อาชีพแบบนี้ไม่ใช่อาชีพที่หาได้ง่ายๆนะ <laughs> แต่ว่าตกใจตลกตลกจริงๆเลย <laughs> อดขำไม่ได้ <laughs> ให้ตายเถอะ นี่สวรรค์กำลังล้อเล่นอยู่หรือไงกัน ฉันเจ้าหมิงปิน เป็นอาจารย์ใหญ่มานานหลายปีมากแล้ว ในที่สุดฉันก็มีโอกาสได้เจออาชีพระดับเทพ แต่กลับเป็นแค่อาชีพคนฆ่าหมูที่ไร้ประโยชน์ที่สุดเนี่ยนะ ด้วยอาชีพระดับเทพ ต่อให้เป็นอาชีพสายทักษะชีวิตก็เถอะ ถ้าหากว่าเป็นช่างตีเหล็ก แพทย์หรือว่านักปรุงยา มันก็ยังพอได้เชิดหน้าชูตาได้บ้าง ยิ่งคาดหวังมากก็ยิ่งผิดหวังมาก นึกว่าเจ้าหนูนี่จะอั้นไหวปล่อยทีเด็ดซะอีก ไม่นึกเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้ นักเรียนเย่ชวน นาย เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน หน้าต่างแบบนี้ มันคือระบบงั้นเหรอ ชื่อเย่ชวน เลเวลสิทธิ์ฝึกหัดขั้นที่1พละกำลัง 5 ความว่องไว 3 พลังจิต 2 พรสวรรค์สำหรับอาชีพ ผู้พิฆาตเผ่าพันธุ์หมู คมมีดสังหารเทพ skill ประจำอาชีพ มือสังหารเงาโลหิต เลเวล 1 ฉายา ผู้พิฆาตเผ่าพันธุ์หมู สร้างความเสียหายเพิ่มเติม 50% เมื่อโจมตีหมู ทุกครั้งที่ฆ่าหมูหนึ่งตัว พรสวรรค์จะเพิ่มขึ้นประสิทธิภาพ 1% ลดความเสียหายที่ได้รับจากหมูลงครึ่งหนึ่ง คมมีดสังหารเทพ เลือกอาวุธหนึ่งชิ้นเพื่อให้เป็นมีดฆ่าหมู ทุกครั้งที่มีหมูตายภายใต้คมมีดฆ่าหมู จะได้รับค่าสถานะอิสระเพิ่มขึ้น 0.1 หน่วย มือสังหารเงาโลหิต คนฆ่าหมูจะปล่อยจิตสังหารของตนออกมา บีบบังคับให้หมูตกอยู่ในสภาวะหวาดกลัวเป็นเวลา1 วินาที อะไรนะ ผู้พิฆาตเผ่าพันธุ์หมูงั้นเหรอ skill นี้มันสามารถทำให้โจมตีหมูแรงขึ้นอีก 50% <laughs> ดูเหมือนว่าการเป็นโรคประสาทมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าในโลกใบนี้ ในสายตาของฉันนะ มันมีหมูอยู่มากมายเต็มไปหมด
โอ้โห ปวดท้องหัวเราะจนปวดท้อง ปรากฏการณ์ซะอลังการ ฉันก็นึกว่าสถาบันชิงเฉิงของพวกเราจะให้กำเนิดมังกรตัวจริงซะอีก แต่กลับกลายเป็นว่ามันก็เป็นเพียงแค่คนฆ่าหมู ตลกจริงๆ ขำจะตายอยู่แล้วเนี่ย สถาบันชิงเฉิงของพวกเราน่ะมีมังกรตัวจริงอยู่เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น นั่นก็คือพี่หลิวจิงหลงของพวกเรายังไงล่ะ <laughs>
แม่แม่แม่ไอ้เจ้านี่ฉลาดพูดจริงๆเลยนะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกนะพี่เย่ชวน การที่พี่ปลุกพลังเป็นคนฆ่าหมูระดับเทพได้ ก็ถือว่าเป็นการสืบทอดกิจการของครอบครัวแล้วนี่นะ
โถ่โถ่เอ้ยอิจฉาอิจฉาอิจฉาโว้ย
ไอ้เจ้าหน้าเออนั่นมันทำบุญมาตั้งแต่ชาติปางไหนกันทำไมมันถึงได้โชคดีแบบนี้ คุณอาเย่เขาจะต้องดีใจมากแน่ๆ แม้กระทั่งคุณพ่อของฉันเขาก็คงจะต้องดีใจเหมือนกัน
ฉันกับสุยหลิงซวนพวกเราเป็นเพื่อนบ้านกันมาตั้งแต่เด็ก พ่อแม่ของพวกเราทั้งสองต่างก็มีอาชีพสายทักษะชีวิต และพวกเขาก็พยายามจับคู่พวกเรามาโดยตลอด เอาล่ะ คนต่อไปสุยหลิงซวนขึ้นมาได้
ถึงตาฉันแล้วล่ะพี่เย่ชวน ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะได้สืบทอดอาชีพช่างตัดเสื้อของแม่ หรือว่าจะได้อาชีพนักปรุงเหล้าของพ่อกันนะ แต่ไม่ว่าฉันจะได้อาชีพอะไร ฉันคนนี้จะอยู่เคียงข้างพี่เสมอนั่นแหละแบแบ
นี่เธอ
เอ๊ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย
อาจารย์นี่มันอะไรกันนะนั่นมันอาชีพระดับตำนาน
อะไรนะ อาชีพระดับตำนานงั้นเหรอ
โอ้โห นี่ฉันไม่ได้ยินผิดไปใช่ไหมเนี่ย อาชีพสายต่อสู้ระดับตำนาน เซียนกระบี่ วิญญาณหิมะ ระดับตำนานอาชีพต่อสู้ระดับตำนาน ปลุกพลังอาชีพต่อสู้ระดับตำนานได้ พ่อแม่ของเธอเป็นสายทักษะชีวิตไม่ใช่หรอกเหรอ ทำไมมันถึงได้กลายพันธุ์ได้ถึงขนาดนี้กัน นักเรียนสุยหลิงซวน เธอวางใจได้ หลังจากนี้ไม่ว่าเธอต้องการอะไร ก็บอกทางสถาบันชิงเหลิงได้เลย พวกเราจะพยายามสุดความสามารถเพื่อตอบสนองความต้องการของเธอให้ได้อย่างเต็มที่
ค่ะ ขอบคุณมาก คนหนึ่งมีอาชีพเป็นคนฆ่าหมู ส่วนอีกคนมีอาชีพเป็นสายต่อสู้ระดับตำนาน นี่พวกเธอว่าสีหลิงซวนจะยังตามติดเย่ชวนต้อยๆเหมือนกับเมื่อก่อนอีกไหม แม่เรื่องแบบนี้ต้องถามด้วยเหรอ สีหลิงซวนก้าวหน้าไปถึงขนาดนั้นแล้ว แล้วดูเจ้าเย่ชวนนั่นสิ มันก็เป็นเพียงแค่ไอ้ขยะไร้ค่า ถ้าหากว่ามันรู้จักเจียมตัวซะบ้าง มันก็ควรจะอยู่ให้ห่างจากเธอซะนะ
ว้าว ยินดีด้วยนะ ยินดีด้วยนะ
นี่ เย่ชวน ฉันยอมรับว่าที่ผ่านมาพวกเราอาจจะมีความเข้าใจผิดอะไรกันบ้าง แต่ว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ความเข้าใจผิดอะไรพวกนั้นคงต้องจบลงแล้ว เพราะว่าหลังจากนี้ พวกเราทั้งสองคนไม่ใช่คนในโลกเดียวกันต่อไปอีกแล้วล่ะ
<laughs> เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ สมน้ำหน้าจริงๆ <laughs> ช่างน่าสมเพช
เอิมฉันเข้าใจแล้ว ฉันรู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนจิตใจของนายมาก นายอย่าแกล้งทำเป็นไม่เป็นอะไร อย่าฝืนตัวเองเลยนะ นายมันก็เป็นเพียงแค่คนฆ่าหมู ไม่มีทางเจริญก้าวหน้า ไม่มีทางได้ดีในชีวิตนี้อีกแล้ว ฉันหวังว่านายจะเข้าใจสิ่งที่ฉันพูด อย่าหาว่าฉันใจร้ายเลยก็แล้วกัน ในเมื่อนายไม่พูดอะไร แสดงว่านายไม่มีอะไรคัดค้าน ถ้างั้นก็ตกลงตามนี้ก็แล้วกันนะ หวังว่าอนาคตหลังจากนี้ นายจะไม่เข้ามายุ่งวุ่นวายอะไรกับฉันอีก เอิมถ้าหากว่าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวก่อนก็แล้วกัน เอ๊ะ เยี่ยม ในที่สุด ฉันก็สามารถสลัดไอ้เจ้าวัวหมูนี้ทิ้งได้สักที
ซุยหลิงซวน ต้องการให้ฉันคนนี้ช่วยสั่งสอนให้มันได้รู้จักเจียมตัว ให้มันได้เห็นโลกแห่งความจริงนี้สักหน่อยดีไหม เรื่องนั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้คนฆ่าหมูมานี่ดิ เอ๊ะ ฉันตะโกนจนคอแห้ง นี่มันไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยงั้นเหรอ น้อย ไอ้เวรนี่ ฉันพูดกับแกอยู่ นี่แกไม่ได้ยินหรือไงกัน
ทำไม มีธุระอะไรกับฉัน
ว้าวว้าวอาจารย์อาจารย์ นี่มันอะไรกัน เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น สายตานั่นเมื่อกี้ มันทำให้ฉันรู้สึกขนลุกขนพอง รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองเป็นหมูที่ถูกมัดอยู่บนเขียง รอวันที่กำลังจะโดนเชือด
ฮ่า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  เมื่อกี้เขาเป็นอะไรไปนะ พี่จิงหลง พี่จิงหลงครับ เกิดอะไรขึ้นล่ะครับ พี่เป็นอะไรไปครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ
น้อยน้อย ไอ้บัดซบ ไอ้สารเลวไอ้
นี่แกกล้าดียังไง ถึงได้มาทำตาตะลึงตาแบบนั้นใส่ฉันกัน
เอ้า ไอ้นี่
อ้าอ้า อ้า
เอ๊ะ อะไรนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น บ้าเอ้ย เป็นไปไม่ได้ แกมันก็เป็นเพียงแค่คนฆ่าหมูไม่ใช่หรือไง ทำไมจึง ก็ฉันมันเป็นคนฆ่าหมู ฉันก็ต้องมีแรงมือเยอะอยู่แล้วเพื่อไว้สับหมูยังไงล่ะ นี่มันก็สมเหตุสมผลดีแล้วนี่นา จริงไหม